โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงอำเภอเชียงคาน โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงคาน ข้อมูลหมู่บ้านและการเกษตร บ้านน้ำพร บ้านน้ำพรตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย อยู่ห่างจากอำเภอเชียงคานไปทางทิศใต้ประมาณ 25 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดเลยไปทางทิศตะวันตกประมาณ 60 กิโลเมตร โดยมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับบ้านพรเจริญหมู่ที่ 6 ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยทิศใต้ติดต่อกับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านห้วยสีดาหมู่ที่ 4 ตำบลหาดทรายขาว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย บ้านน้ำพรหมู่ที่ 2 ตำบลปากตม มีพื้นที่ทั้งหมด 7,766 ไร่พื้นที่ทางการเกษตร 7,523 ไร่ ประชากรแบ่งออกเป็น 237 ครัวเรือน ประชากรทั้งหมด 1,019 คนแบ่งเป็นชาย 511 คนและหญิง 508 คน สภาพภูมิประเทศโดยทั่วไปส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงมีพื้นที่ราบน้อยกว่าที่เนิน และพื้นที่ส่วนมากเป็นป่าสงวนมีแหล่งน้ำธรรมชาติคือห้วยน้ำพรและห้วยทราย สินค้าทางการเกษตรที่สำคัญคือยางพารา โดยมีพื้นที่เพาะปลูก 3,503 ไร่คิดเป็น100 และ 46.56 ของพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด มีแหล่งตลาดรองรับสินค้าเกษตรที่สำคัญ ได้แก่ลานรับซื้อยางพาราบ้านน้ำพรหมู่ที่ 2 การวิเคราะห์คัดเลือกหมู่บ้าน สำนักงานเกษตรอำเภอเชียงคานได้จัดประชาคม เพื่อหาความต้องการโครงการขับเคลื่อนการเกษตร ระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตร มูลค่าสูงอำเภอเชียงคาน โดยมีตัวแทนประกอบด้วยผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครเกษตร ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มออมทรัพย์บ้านน้ำพรหมู่ที่ 2 และตัวแทนเกษตรกรบ้านน้ำพรหมู่ที่ 2 ตำบลปากตม เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของชุมชน โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis ได้กำหนดเป็นกลยุทธ์เพื่อใช้เป็นแนวทางแก้ไขปัญหา แผนงานโครงการ หลังจากร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของชุมชน สามารถสรุปผลได้ 4 โครงการด้านการเกษตร ตามความต้องการของหมู่บ้านดังนี้ 1. โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเกษตร โดยขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่การเกษตร พร้อมติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ 2. โครงการพัฒนาไฟฟ้าเพื่อใช้ในการเกษตร โดยติดตั้งโซลาร์เซลล์ผลิตพลังงานไฟฟ้าในพื้นที่การเกษตร 3. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร แก่เกษตรกร โดยอบรมการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ปุ๋ยสั่งตัดอบรมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีเพื่อลดต้นทุน และอบรมการแปรรูปผลผลิตสินค้าเกษตร 4. โครงการเพิ่มศักยภาพการจำหน่ายสินค้ายางพารา โดยแปรรูปยางพาราเป็นยางแผ่นดิบเพื่อเพิ่มมูลค่า เป้าหมายและผลที่คาดว่าจะได้รับ การดำเนินโครงการที่เกิดขึ้นจากความต้องการของหมู่บ้าน เพื่อให้เกษตรกรได้รับการสนับสนุน ทั้งด้านปัจจัย และความรู้ตั้งแต่ในกระบวนการผลิตจนถึงกระบวนการจัดจำหน่าย และยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ยกระดับคุณภาพของสินค้า เพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตร ด้วยการแปรรูป